สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ อ่าตอนนี้ จะพาน้องช้างของเรานะคะ ไปมัด ที่กกหลักนะคะ วันนี้ลูกชายนะคะมาช่วย ขี่น้องวันเด็กนะคะเอ้ยขี่น้องเพทายนะคะ อืม อ่าทั้งสี่เชือกนะคะ มีพังขนุนนะคะ น้องขนุนแฟมิลี่ แล้วก็มีมุกดานะคะ น้องมุกดา น้องวันเด็กและน้องเพทายนะคะ ที่น้องซีขี่อยู่นะคะ นั่นคือน้องเพทายนะคะ สามเชือกนี้ เด็กๆเขาจะติดกันนะคะ ไปไหนต้องไปด้วยกัน มุกดาใหญ่ใหญ่กว่าวันเด็กเนาะ มุกดาจะตัวสูงกว่าวันเด็กแล้วนะคะ น้องมุกดาเป็นน้องวันเด็กนะคะ มุกมุกมุก ท่าแลนเดอมุกเอ้ย <laughs> ดูท่าไม่ดีแล้วพิงแล้ว <laughs> น้องซีมาช่วยพ่อ ขี่ช้างนะคะ พาน้องช้างเรามาล่ามนะคะ อนาคตควานช้างของเรานะคะ เดี๋ยวแม่ควานไปจอดรถก่อน เมื่อวานฝนตกนะคะ เมื่อวานฝนตก อันนี้คือน้องซีนะคะ ขี่น้องเพทายนะคะ น้องควานนะคะ อันนี้ขี่น้องเพทาย เออเด็กเอ้ย มามามา เออ โอ้ยยืนกินสับปะรด ไหนแม่ถ่ายเลยสิ อ่ะเก็บลองลองลองให้เก็บสิ
เก็บ ไปเก็บ
จะจะฟังซีไหม ถ่ายเก็บลูกเก็บ
เก็บ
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 เออเก็บ
เก็บ
อ่า พี่ซี บอกให้น้องเพทายเก็บตะขอนะคะอ่ะเก็บแล้วเก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ ไม่เก็บ
เก็บลูกเออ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 เก็บเก็บเก็บ เก็บบนเก็บ
ไป แฮ่ ไม่เก็บไปไหน
อ่ะเก็บเก็บ
ไม่ยอม
เก็บเก็บเออเก็บเออเก็บบนอ่ะเก็บแน่ อ่ะเก็บก่อนเก็บเก็บเก็บเออเก็บบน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 เออบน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 เออจำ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  เก่งมากเก่งมาก อ่านี่นะคะน้องซีนะคะขี่เพทายนะคะ เออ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  เออตบหัวด้วยด้วยเก่งเก่ง ตบหัวน้องด้วยตบหัวน้อง ให้จำให้จำ เอออันนี้คือฮุลาฮุกนะคะ พ่อควานฝึกให้ เออน้องวันเด็กนะคะเล่น ริบบิ้นใช่ไหมอันเนี้ย อันนี้คือเล่นริบบิ้นนะคะ แต่ไม่มีริบบิ้นนะคะคือให้ซ้อมฝึกนะคะเออ เดี๋ยวถ้ามีริบบิ้นแม่ควานจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะคะตอนที่น้องอยู่ที่ลานโชว์นะคะ <laughs> เออเออเออ ยังห่วงกินอยู่นะคะ <laughs> หัวหัวนี่ยังกระดิกอยู่เลยอ่ะ <laughs> นี่คือเล่นฮูลาเอเล่น ริบบิ้นนะคะ อ่า นี่คือน้องวันเด็กนะคะ น้องเล่นห่วงเป็นแล้วก็เล่นริบบิ้นเป็นนะคะ เป็นช้างโชว์ช้างแสดงนะคะ ช้างแสนรู้นะคะ นี่คือน้องวันเด็กนะคะ น้องมุกดานะคะน้องมุกดา น้องมุกดาทำอะไรเป็นมั่ง
ลง
อ่ะกินใหญ่กินใหญ่ นี่ก็ ช้างมามัดมาล่ามเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องช้างของเราทั้งสามเชือก น้องมุกดา น้องเพทาย แล้วก็น้องวันเด็กนะคะ สามสาวสามสไตล์นะคะ นี่น้องซีมาช่วยพ่อนะคะ เลี้ยงช้าง วันไหนขยันก็มานะคะ วันไหนไม่ขยันก็ไม่มา ลูกชายนะคะ ลูกชาย วัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ อันนี้คือ ฮูลาฮุกใช่ไหม นี่คือฝึก ฮูลาฮุกด้วยนะคะ น้องทำเป็นหมดนะคะ เพียงแต่ว่าน้องไม่ได้ทำนานแล้ว ความจำน้องก็ จะลบเลือนหน่อยนะคะ
หลังหันหลังมาให้มันพี่พี่บน
เคาะเคาะ เอ้ย พ่อควานกำลังทบทวนความจำของน้องช้างของเราอยู่นะคะ ดูพี่ซีทำหน้า ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นสิ เสียวเหรอ กูโดนตบจริงๆอะนะ น้องโตไวมากเลยนะคะน้องมุกดา วันที่เอ้ย เดือนพฤศจิกาก็จะครบเจ็ดปีนะคะ
กาวันที่เท่าไหร่
เท่าไหร่นะพ่อ โอ้ยตุลา เดือนตุลาก็จะครบเจ็ดปี
ตุลาวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ จำได้ไหม ฮะ สิบเอ็ดตุลา
เกิดวันที่เท่าไหร่
ห้าห้าพฤศจิกา
แม่บอก
เออ
ห้าพฤศจิกา แม่แม่ไหม
หก
หกพฤศจิกา
หกตุลา
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไม่ถามแม่วันไหนห้าพฤศจิกา
อะไรล่ะวันเกิดใคร
เขาไม่อยากวันเกิดแม่
วันเกิดแม่หกตุลา
เกิดพ่อดิ
เก้าตุลา
เดือนตุลา
เออ เหตุไทยสามสิบเอ็ดมีนา
เอาพ่อดิ
โอปอสิบเก้า สิบเก้าสิบเก้าอะไรวะ
ตุลา
พฤศจิกาบ่
ตุลา
สิบเก้าตุลา <laughs> วันเกิดคนอื่นยังจำไม่ได้เลยวันเกิดน้องซันน้องแซนยังจำไม่ได้หมดเลย แซนเกิดเดือนอะไร <laughs>
ไม่รู้บ่
แซนเกิดเดือนสิงหา
อาสัน
อาซันเกิดเดือน มิถุนา เพราะว่าตาตายกรกฎาใช่ไหม อ่าตอนนี้ก็กำลังจะพากันกลับบ้านนะคะ
แล้วนั่นไปนู่น
เอาไปไหนหน้าตะกร้ารถมัน
โอ๊ยไปเอา ไป เอารถนะคะ
เดินลงไปเด้อ
อ่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
ไหนครับ
ฝากอะไรลูก
ฝากกดอะไรนะแม่
กดอะไรลูก
อะไรวะ
สับตะไคร้
สับปะไคร้
ติดตามติดตามผมด้วยนะครับ
<laughs> กด กดจำ ผมเนี่ยครับ
เอ่อผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อนายอะไรครับเด็กชาย
ธนสันบุราลม
บุรารมลูกใครครับ
พ่อครับ
ลูกพ่อ <laughs> ไม่ใช่ลูกแม่ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ